สวัสดีค่ะทุกชมช่องเจ็ด เอช ดี ในตอนเช้าใหม่เจ็ดเช้าเจ็ดสีจบกันในการเช้านี้ที่มอชิสตอนในการสนามข่าวเจ็ดสีและในการข้องูครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ ติดตามเช้าข่าวเจ็ดสีกันนะคะ
ะ
คุณผู้ชมเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตีสี่ครึ่งถึงหกโมงเช้าพวกเราสามคนและทีมงานรายงานตัวค่ะ ดิฉันจิรานันท์เขตพงศ์ค่ะ
ดิฉันกมลาศเอียดศรีชัยค่ะ
และผมณัชนนท์ ภาสิรัตน์ครับ
เจอกันวันนี้พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็เมื่อวาน
อืม